ที่หับทรงระหว่งางอาคารนะพองโฮมออฟเซโยเมื่ยอยน,นี้ค่ะนนอากงกรงรอบหัวในระหว,ว่าเราสิเดเนะอเอ็มอราะวเนาะพ่อแอนจะติดใหน้ห <laughs> นอนเลยคล้ายๆสวนด้านนาันก็ะแมนของโต๊ะน่งลินอันนี้ก็เป็นประตูทาง,ขงเขา้าด้านนี้มีตู้เย็นอันนึง เขามาเบิ่งห้องน้ำนี่นมีพายดีแอนพี่แอนสบายดีไม่ยังฝ้นกับโต๊ก่อนนี่ใช่ดองสิดไปค่ะเอากงอยู่ตึกหนึ่งเนื่องจากว่าเข้าอยู่ตึกใหม่เนาะตูอันนี้บอที่หับทรงระหว่างอาคารนะคองโฮมออฟวิใย่หยุด บายดีวันนี้พาอากองมา MRI อากองรับอยู่ห้องมอวิสัยยุดเป็นคนไข้ของห้องมอนี่เลยนะตั้งแต่ส่วนซีฮาปีที่แล้วก็ค่อยเขาเนาะพาเอียงเกินบูลหัวใจอะ่ะอันนี้ก็มา MRI e. อ,อีกนี่นะอันนี้ราคาเท่าไหร่ เก้าพัน vip คนบอกราคาอะไรเด้อพี่เนอะเก้าพันในมองโซโฟ,ฟาเผาคนไข่กำลังเห็นขังทำเอ็นว่าหอง vip มันดีแนวนี้เนาะเอยวพิมสิพาเบิงภายในห้องเนาะราคากะ 9, เก0าพันเขามาเบิงห้องน้ำ ม,มีผ้ามีทุกอย่างเนาะอันนี้โอ้มีมองอาบน้ำมันก็เป็นคล้ายๆคือคอนโดนะพี่น้องมองน้็กว้างคือห้องน้ำคอนกาแบบดีอะพี่น้องสะอาด มื่อนี้ค่ะอักกงเราบวดหัวด้รล้ว,ว่าเราสิดเอ็มไอเนาะเพราะว่ามาตรวจซื้อทีนี้หลุกเราหันใหเอ็มอาไอเลยเราหยานว่าเราเราบอร่อมากเพราะเราบ่คอยอยากมากห้งหมอเราหยาดบัดมือนี้ก็เลยว่าเอ็มอาไเลยนะก็เลยเรานอนห้องหมอตอไนไี้จกักจักหัวจักหมื่นือสสองสามหมื่อนอะไรและ แต่ว่านี่ยหมอท่านในหอด m อ็เนาะมัน,น,น,นต้องโล่ถาคิวประมาาหามุม่งแรกไปเนาอตอนนี้กะเกือบซีซีมูนะราคาหองอันนี้แท่งหองวี p อพเพราะว่าตอนทำอ,อีที่เขาเห,นานหออานันเป็นหองโมเมนต์วีเอพไปเนองมือนี้ก็เลยใหญ่มพราเป็นหองวี p อพแทนเนาะแต่ว่า มอหันเขาเสียหายเผาแค่เศ้าอ่ะคนเดียวแต่ว่าต้องสวอกก่อนคือตรวจโควิดโบน,นติตรวจโควิดเพิ่อโบยเขาเพราะว่าส่วนมันอยู่ในส่วนโควิดก็เลยบอยคนเขามาเหยียบอยู่ได้แค่สองคนตรวจเพิ่นเอากรงมาตรวจโควิด COVID. แม่พิมพ์มาตรวจโควิด COVID. จึงได้เขามาแอดมิดนาะ ไปเบิงงง่งของขวดมีของขวดมีของน้ำภาไปเบิ่งของขวดอันนี้แม่นตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีตูเนน <c oughs> ต้เย็นอันนึงตู้เย็นมีไม่เคเว็บมีตู้ตู้ถ้วยติดน้ำแข็งนะ หมองว่างจานหมองลางป่วยแล้วก็มีหม้อตุ๋นนำมีตู้นี่นสั่นสันดีอ่ะของเวเียคือมันดีเนะนี่แล้วก็มีห้องนางหลินทรทัศน์มีสองหองนางหลินอันนี้ห้องนางหล่น มีโซฟามีโทรทัศน์นั่งกว่างคว้างอ่ะพี่น้องส่วนด้านนั้นกรแมน้องโต๊ะนั่งหลินอันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าด้านนี้ก็สิเป็น้องควันแล้วก็โทรทัศน์อ่างกงองคือกว้างคว้างอ่ะพี่น้อง เรอจะ่งที่ราร่างี่ไหดิวหายน้อยนึงพี่เนอะป่วยนี่พี่เจ๊บอกว่าสั่งได้อันมากอันนี้หาคนป่วยหรือเปล่าวะแต่ว่าเราก็สั่งได้แต่ต้องข้างล่างกินไม่ได้พี่ย่อราคามตรงไหนหนูก็ไม่เห็นไม่ได้เนี่ยอันนี้คนป่วยอจริงไหนด้วอาหารเจ้าบะ กินสเต็กแซลมอนไม่ใช่เห้องมากินสเต็กไม่เห็นมีเมนูกาแฟใช่ไหม่ะอาหารมาครบไม่ต้องไม่ได้ผัดต้มต้มไม่แรงไปใช่ไหมเนี่ยใช่ผัดซีอิ๊วไม่ใช่อะไรคะบ้านหลากหนักอันนี้เข้าต้มปลากระพงนี่ผมจะเล็กอะไรนะเร็วเร็วลองไป พี่แอนพี่แอนจะถิดหานอนเลยมันคล้ายๆเตียงเลยเนาะพี่แอนนี่ฟังนี่มันสวะอันนี้ฟังไหนอ๋อฟังรัฐาสภาสิกับบานแลวเลือพีน็อกตอนเนี่ยเนื่องจากว่าบสษบามาดฝ่าออกงใด เพราะว่าเพาะอ่านมอ่อหันเพื่อห้เฝ้าแค่คนเดียวเท่านั้นเนาะในส้วงสถานการณ์โควิดอนุญาตให้คนเดียวที่สวอลหรือว่าตรวจโควิดแล้วแต่ว่าคนโควิดยี่โม่นนอทอนไหนออกพี่น้องออกมื่ออื่นสิบโมงพี่หนูก็เลยเมื่อก,กับพี่แอนเนาะเดี๋ยวมื่ออื่นมาใหม่